ครับอันนี้ภูผาม่านนะครับจังอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น 25 ตุลาคม68ครับก็ เป็นเขาขึ้นมาโดดๆอยู่ 2-3 ลูกนะเดี๋ยวไปดู ครับแล้วก็เรียบ <laughs> ป่าองป่าอ้อยครับตอนนี้อยู่เขตอำเภอภูผาม่านนะครับก็ อยู่ในเขตตัวอำเภอเลยครับเทศบาลภูผาม่านไหม จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ 25 ตุลาคม68ครับ ก็เข้ามาก็ผมพักอยู่แถวๆนี้ภูพิงฟ้านะครับ กำลังไปดูครับครับก็ เลี้ยวมาจากที่ผมรีวิวมองไกลๆผมจะถ่ายเห็นภาพหลายๆครับก็จะผ่านรีสอร์ทเยอะแยะเลยครับเนี่ยผมก็ นอนภูพิงฟ้านะครับอันนี้ก็รีสอร์ทเยอะแยะครับใครมาก็ มาได้ครับวันนี้ 25 ตุลาคม68ก็อากาศเริ่มเย็น นะครับเริ่มเย็นครับ ครับตอนนี้ก็ค่อยมาเห็นใหญ่แล้วครับก็ สวยครับ ครับก็เป็น เนินนะครับก็เลี้ยวมาเลยดูทางนะครับผมจะเลี้ยวทางขวาไปเรื่อยๆก็ผ่านมาหน่อยนึงแล้วก็ขวานะครับไม่ไกลนะครับ ก็จะผ่านไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอภูผาม่านสาขาย่อยนะครับ เนี่ยมีโฮมสเตย์มีรีสอร์ทเยอะแยะนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นภูเขาทั้งเล็กทั้งใหญ่สลับไปก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็มองดูแบบสดชื่นนะครับ มาเที่ยวได้นะครับอากาศดีมากภูผาม่านนี่ครับก็ถึงแล้วครับเนี่ย นี่ครับอันนี้ก็เขียนว่าเทศบาลตำบลภูผาม่านก็ถึงเทศบาลตัวเทศบาลนะครับ แต่ก็พามาดูครับ วันนี้วันแรกนะครับ วันแรกนะครั้งแรกของผม <laughs> วันนี้25 ตุลาคม68ครับเวลาบ่ายประมาณ5 โมงเย็นครับก็ไม่เคยมานะครับอำเภอนี้มีแต่วิ่งผ่านวิ่งผ่านครับมันต้องเข้าจากถนนที่จาก ชุมแพอำเภอชุมแพขอนแก่นไปจังหวัดเลยระหว่างทางให้เลี้ยวซ้ายมานะครับ ครับแกะภูผาฮิวอะไรเดี๋ยวมาดูแล้วเนี่ย มีเหมาะเด็กๆนะครับเนี่ย นี่ครับพิซซ่านะครับก็เนี่ยเริ่มถึงแล้วครับเนี่ย นึกถึงที่เมืองเฟืองนะครับ <laughs> ที่หนึ่งครับ มีตังแคมป์นี่มีแคมป์ด้วยครับเนี่ย มีตังแคมป์นี่ครับภูผาม่านซิลตอนนี้ก็ชื่อภูผาม่านอะไรก็ภูผาม่านหมดนะครับพออยู่อำเภอภูผาม่านนะครับจังหวัดขอนแก่น อันนี้ทางเข้ากับผ่าน หมู่บ้านของบุคคลนะครับ ไม่ใช่ว่าถนนนะครับก็มีบ้านบุคคลอยู่ข้างๆ ประมาณนี้ครับรีวิวให้ดูนะครับเผื่อใครจะมาเที่ยว ทางก็มาได้ครับทางได้ มีโฮมสเตย์มีเยอะแยะนะครับเนี่ยนอนตรงไหนก็ได้ครับแต่ที่ผมพักอยู่มองเด่นชัดสวยมากสวยมากนี่ของแท้ครับ หนึ่งเป็นสง่าครับสง่าราศีครับนี่ ครับ หาที่ จอดเดอร์ คนขับดูจะจอดยังไงก็เอาตามสบาย ตอนนี้ก็ ถ้ำค้างคาวครับมีถ้ำค้างคาวด้วยโอ้โห เดี๋ยวไปถ้ำค้างคาวครับ
รับสมัครครู
รัสมาครูลายอาจารย์ครับโอ้คริสเตียนน่าสนใจนะ มาสอนแถวนี้ไหม ครับ นะครับ
มีสอนภาษาจีนไหม
เรื่องสอนภาษาจีนจะไปถามเด้อครับดูหาเว็บไซต์ไว้จอด
สายนี้
ครับตอนนี้ก็นี่ องค์การบริหารส่วนตำบลภูผาม่าน
โอ้ยังใหญ่
โอ้ภูผาม่านนี่ครับโอ้สูงเด่นเป็นทางงานช้าๆนะครับไม่ต้องรีบครับ
ให้ดูฝั่งขวา
สวยมากครับนี่ครับภูผาม่านครับ รีวิวให้ดูนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเป็นหินปูนนะครับแตกๆล้าวๆอะไรเงี้ยนะ ก็ โอเค <laughs> ไม่เคยมาครับก็รู้สึกตื่นหูตื่นตาตื่นใจนะครับอู้ตรงกลางผมนะภูเขายังใหญ่ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของน้ำหนาวนะครับภูเขาที่จังหวัดเลยตอนนี้อยู่ติดกับจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นเลยด้านด้วยเยอะแยะนะครับ ข้างหน้าผมเดี๋ยวจะพูดให้ฟังข้างหน้าผมเนี่ยผมไปมาแล้วข้างหน้าผมคือที่มองเห็นเขานู่นนะครับนั่นอำเภอน้ำหนาวนะครับเนี่ยอำเภอน้ำหนาวสูงนะ ผมขึ้นไปแล้วนะครับอำเภอน้ำหนาวแล้วก็ออกไปนอนอำเภอด่านซ้ายนะครับเป็นเทือกเขาเดียวกันแต่ว่าตอนนี้เป็นติ่งหนึ่งของ ส่วนหนึ่งของอันนี้ก็เรียกเทือกเขาอะไรเนาะเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับอันนี้อยู่บนเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับนี่ที่พักเยอะแยะเลยครับเนี่ย นะครับรีสอร์ทรีเสิร์ตเยอะแยะครับเนี่ย ครับก็ขับไปเรื่อยนะครับไม่เคยมาครับก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย วิ่งเข้าหาเขาแค่นั้นนะครับ ก็บอกมีถ้ำค้างคาวไปดูถ้ำค้างคาวครับ นี่เป็นแคมป์ครับเป็นวัดนะครับเราไปอีกครับ
วัดค่ะ
เราวัดถ้ำพัฒนา
แม่มาวัดไหมครับ
อ๋อ
วัดป่าเลยนะ
วัดป่านะครับ
อยู่ใต้เขา
ครับนี่สวยมากครับอันนี้เป็น
เขามาตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์โอ้
โอ้ดีจัง
ตั้งแคมป์สวยมากครับโอเคครับ นี่ชอบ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 ขาแคมป์ครับ แคม
แต่ไม่มีเตียง
ปิ้ง ครับคุณขับขอบคุณครับครับวันนี้ขับปลอดภัยดีมากครับน่ารักมาก
พอล่า
พอล่า ครับไปจอดแถวๆหาที่จอดนะครับโอ้ของแท้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอีกครับอาจจะเช้า
อุ้ยนี่ข้างคาวแบบนี้
ค้างคาวอู้ค้างคาวของแท้ของแท้
มาดูข้างคาว
ค้างคาวโอ้นี่ค้างคาว
ข้างคาวสีน้ำตาล
ค้างคาวสีน้ำตาลนะครับโอ้สวยจังมากตัวนี้นี่
นี่ครับแม่ ข้างคาวสีน้ำตาล
ครับ ขับรถ โอ้ นี่ครับรูครับนี่รูครับนี่รู
เขารออะไร
ครับ
กินข้าว
ขับอ้อมนะครับเราหาที่จอดฝั่งนู้นได้ไหม วนไปเลยครับช้าๆ
นี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่เสียบที่จ้า
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแล้วโอเคครับ
ทันแล้วต่อย
ช้าไปหน่อยตอนนี้ก็พาขับรถมาถึงภูผาม่านแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวไปดูค้างคาวรอดูค้างคาวครับสวัสดีครับจะได้มีทางใช้25 ตุลาคม68ครับ อันนี้ก็ลงรถมาแล้วครับก็มาดูคน มาซื้อมาเที่ยวครับขายลอตเตอรี่ด้วยครับครับมารอดูค้างคาวครับสวัสดีครับ